สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆเกษตรกรแฟนคลับหมอปลั๊กฟาร์มทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะน้องผักบุ้งนะคะจะพาพี่ๆน้องๆมาชมพ่อพันธุ์ควายไทยค่ะ เป็นควายเผือกตัวนี้เลยมีชื่อว่าเจ้าก้องสยามนั่นเองนะคะ
ครับ
วันนี้เราอยู่กับพี่หมอสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่หมอนะคะ ช่วยแนะนำลักษณะแล้วก็จุดเด่นของเจ้าก้องสยามกันสักนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับก้องสยามเป็นควายเผือกยักษ์นะครับ คือเราเรียกกันว่าควายเผือกยักษ์
ควายเผือกยักษ์ตัวใหญ่มาก
เอ่อเป็นลูกของแก้วครับ เป็นลูกของแก้วฟ้า เมื่อกี้เราเอาไปชั่งน้ำหนักน้ำน้ำหนักเกินตันสอง
เอา
เพราะว่าตาชั่งนี่รับได้แค่ตันสอง
อ๋ออันนี้คือคือใหญ่มาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ โดยทั่วไปเราเห็นนะครับ ควายเผือกก็จะไม่มีโครงสร้างขนาดนี้
อ่าค่ะ
ตัวนี้ถือว่าเป็นควายเผือกที่มีโครงสร้างใหญ่มาก เอ่อหน้าเขาก็คือคือหัวกระบาลใหญ่นะครับ
โครงสร้างใหญ่สูง
เขาใหญ่นะครับ กว้างเป็นสไตล์พิมพ์นิยมที่เราเล่นกันทุกวันนี้นะครับ
อ่าเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วก็ดูโครงสร้างดูขาครับ ขาใหญ่มากครับ
ขาใหญ่ตัวใหญ่มาก
ครับความสูงตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบสอง
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจะสูงได้กว่านี้อีกไหมคะพี่หมอ
อ่า ได้อีกครับ เพราะตอนนี้ตอนนี้เขาเราเพิ่งได้เข้ามาแค่แปดวันเอง
ได้อีก อ๋อ
คือส่งมอบมาเมื่อวันที่ยี่สิบยี่สิบที่ผ่านมานี้
แอบกระซิบได้ไหมส่งมอบมาที่
อ๋อตอนนี้ราคาสามล้านครับ
อ๋อส่ง
สามล้านครับ
สามล้านนะคะเป็นควายเผือกยักษ์รูปร่างใหญ่หล่อแบบนี้เลยเดี๋ยวซูมความหล่อของเจ้าก้องสยามใกล้ๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ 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 วนมาทางนี้ได้เลยครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยววนดูรอบๆหน่อยค่ะโครงสร้างใหญ่ๆยักษ์ๆบึ้มๆอย่างนี้เลย
ครับผม
หน้าหล่อเขาสวยโครงสร้างนะคะ
ครับลำตัวยาวครับ เป็นควายที่ลำตัวยาวมากครับ
อ่า
แข้งขาใหญ่ครับ หางยาวสวย นะครับ แล้วก็ลูกอัณฑะนะครับสวยงามครับสังเกต
ก็คือหล่อหล่อสวยยันแบบยันลวนหาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าก็คือทุกจุดจริงๆนะคะ perfect มากๆ
ครับ ใช่แข้งขาใหญ่ครับ ครับ หางสวยครับ ครับ สังเกตว่าจากจมูกเขาไปถึงหางนะครับคือร่างกายเขาจะ smooth ครับ กลมกลืนสวยงาม
สมดุลนะคะมีความใหญ่โครงสร้างสมดุลทั้งตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ที่สำคัญก็คือตัวนี้เป็นควายที่ยืนเชิดนะครับ ก็คือหมายถึงว่า หมายถึงว่าเนี่ยนะครับเขาจะเป็นควายที่ยืนเชิดแบบสง่างาม
อ่า
คือคือสันคอจะสูงกว่าหลัง
ยืนเป็นนายแบบเลยยืนหล่อแบบเหมือนนายแบบกันเลย
ครับก็คือ ใช่ก็คือบ่งบอกให้เรารู้ว่าเนี่ยคือหล่อ
อ๋อ
smart
หล่อมากๆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับเจ้าก้องสยามตัวนี้ค่ะสำหรับใครนะคะพี่น้องท่านไหนที่สนใจในส่วนของน้ำเชื้อนะคะก็
ครับผม
สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่หมอปลั๊กฟาร์มของเราได้เลยนะคะ
ครับ ครับผมครับน้ำเชื้อเราก็ขายราคาพิเศษครับสำหรับเกษตรกร
อ่า
นะครับหลอดละห้าร้อย
ค่ะ
นะครับเราก็จำหน่ายหมอปลั๊กเป็นตัวแทนจำหน่ายสิบสองหลอดห้าพัน
สิบสองหลอดนะคะราคา ห้าพันบาท
ครับผมครับผม
ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาทางหมอปลั๊กฟาร์มของเราได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่หมอมากเลยที่พาชมความหล่อของเจ้าก้องสยามกันนะคะ
ครับผมครับ ครับอย่า ยังไงก็ขอให้เกษตรกรอย่าลืมชื่อนี้นะครับเจ้าก้องสยามนะครับควายเผือกยักษ์นะครับใครอยากได้น้ำเชื้อ ติดต่อได้ที่หมอปลั๊กฟาร์มนะครับขอบคุณมากนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ พี่หมอขอบคุณค่ะ
ครับครับ